นัทโตไคเนสแทน K2 ได้ไหมไม่ได้ครับ คนละตัวกันเลยนะครับนัทโตไคเนสเนี่ยเป็นเอนไซม์ในถั่วเน่านัตโตะที่ช่วยสลาย clot สลายไฟบรินสลายลิ่มเลือด สลายหินปูน ไม่ได้ช่วยในเรื่องการดูดซึมแคลเซียมนะครับคนละกลไก คนละหน้าที่คนละผลลัพธ์ แล้วโอ๊คแนะนำยังไง ผมกินทั้งสองครับ หลังตื่นนอน ผมจะกินนัตโตไคเนสที่เป็นสารสกัด เพราะมีงานวิจัย confirm ว่านัตโตไคเนสช่วยลดความหนาของหินปูนในหลอดเลือดได้ คือไม่ได้ล้างจนสะอาด แต่มันลดความหนาของแคลเซียม arterial plaque ใน carotid intima media ได้ เราจะเสี่ยงเป็นอัมพาตเป็น stroke ไหม คุณต้องไปอัลตราซาวด์ดู CIMT นะฮะวันนี้ก็จะบ่งบอกว่าฉันเสี่ยงมากหรือเสี่ยงน้อย ที่จะมีหินปูนหรือลิ่มเลือดไปอุดในสมองเป็นอัมพาตตาย หน้าที่ของนัตโตไคเนสกับวิตามิน K2 คนละหน้าที่ แต่มันอยู่ในอาหารอันเดียวกัน นั่นก็คือถั่วเน่านัตโตะซึ่งอีถั่วเน่านัตโตะนี่แหละเป็นสุดยอดอาหารสู้น้องมะลำไส้ ถ้าใครกินไม่ได้ไปเสริมสารสกัดเอา อย่างโมกเองผมกินทั้งสารสกัดและผมกินทั้งถั่วเน่านัตโตะใครที่อยากได้สูตรได้ความรู้เพิ่มนะครับเรื่องสารสกัดนัตโตไคเนสพิมพ์ว่านัตโตไคเนส